พอเลิกเก สวัสดีตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะคะพี่พี เอฟ ซี วันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนคะ หึ พวกเราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ป่าอีกแล้วอะ <laughs> แล้วตอนนี้ไอ้คือกำลังนั่งกินอะไรอยู่ หืม ไอ้คือกำลังนั่งกินเส้นนะคะ เราวันนี้ก็ไม่ได้มีเสื่ออะไรมา ปูนะครับ ก็คือแบบมากระทันหันก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมของอะไรมาเยอะนะ ก็ ใช้ผ้าของไอ้ที่รองที่รถยนต์ก็มาปูนั่งก็แล้วกันนะคะ ส่วนโมโมกินอะไร
กินเอ่อ เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวมาม่าก๋วยเตี๋ยว
เห็นมี โอ้โหของโมโมนี่ เผ็ดเชียวนะ ของในของอาปาก็กำลังต้มอยู่ทำไมโมโมแต่งตัวสวยจังเลยวันนี้ และไอเดอร์มานะ
ใช่ไหม
อืมส่วนอาปาก็ แต่งตัวชิวๆ <laughs> ที่นี่ก็เป็นที่เดิมนะครับ ที่เรา ชอบมาประจำนะครับทุกคนนี่ บรรยากาศ ป่าๆที่เรามาประจำ ฝากกินเยอะๆนะคะ มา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  ส่วนอันนี้ก็เป็นของอาปา ปากำลังต้มเส้นนะครับ แล้วก็ ใส่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มาม่าเผ็ดอะทุกคน มาม่า มาม่าเกาหลี เออเขาเรียกว่ามาม่าเกาหลี เส้นได้ยัง ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเทน้ำก่อนนะ วันนี้อาปาจะกินมาม่าเกาหลี เทน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปรุง มาม่าเกาหลี มาม่าเผ็ดกันนะครับ นี่คือว่าปลากินสองซองเลยนะ กินแบบ ปากเบิร์นไปเลย อืม ปากเบิร์นกินแบบปากเบิร์นไปเลย หมดแล้วบ่ อย่าใส่ฟุตลองลงไปด้วย คลุกให้เข้ากัน น่ากินไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยจนอิ่มแล้วค่ะ
อร่อยจนอิ่มแล้ว นะครับพี่พี่ซีมากินมาม่าเกาหลีกันวันนี้พักยกกินเนี่ยทีนะ <laughs> วันนี้พักยกกินน้ำพริกปลาร้า มากินมาม่าเกาหลีกัน กินไหม อืม
มันคือว่ากินไหมลูก
อ่าเผ็ดมาก ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินแล้วลูก ค่อยๆเดิน ค่อยๆวิ่งนะค่อยๆวิ่ง ค่อยๆวิ่ง <laughs> โมจะพาให้ควาไปไหน หืม
ขี่จักรยาน
ไปปั่นจักรยาน ต่อแตะต่อแตะไปนะ บึนบึนบึนโหบรรยากาศสวยงามมาก <laughs> ชอบแหละ
มามามามิมา เก่งมากเก่งมากไปลงมาแล้ว วู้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  มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เย้
ไปบึนบึนไป
เย้จะถึงมามี่แล้วเย้ เก่งจังเลยอ่ะแปะมือหน่อยแปะมือหน่อย เออจับมือหน่อยจับมือหน่อยเช็คแค่ไหน
แล้วบึนบึนบึน บึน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  บึนบึนบึนบึ
เยอะเยอะเยอะนะ
น เยอะ
เยอะเยอะ
ดำแมงกรึเยอะ <laughs> เอาบึนบึนบึนมาอ่าไปไม่ได้แล้วเหรอเลอะ ไปไม่ได้แล้วป่ะ
มาเดี๋ยวมามีเอาเอา
นี่มาบึ้นบึ้นตรงนี้เลยมาบึ้นบึ้นตรงนี้มาบึ้นบึ้นตรงนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต่อแตะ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 
มามา
ต่อแตะ
นี่นี่นี่รถอยู่นี่ลูก
ไปไหน ไปไหน ชอบเดินแล้วหนึ่ง ชอบเดินแล้วหนึ่ง มาโมโมไปแล้วนะ
มามีไปแล้วนะ
โมโมไปแล้วนะมาแล้ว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 
นั่งกับมามีเหรอ
โมโมไปแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลย ไปเลย ไปเลยเย้
ตามัน
เอาเอาเอารถคว่ำ
เฮ้ย รถคว่ำรถคว่ำ
รถคว่ำรถคว่ำแล้ว รถคว่ำแล้ว
เดี๋ยวมา ขอนั่งก่อนไอ้ก็ว่าเดี๋ยวมานั่งกับมามี่นะ มาขึ้นมา
ไป
ขึ้นมา
ไป ไปวินวินไป
ขับเองไม่ขับ ให้แม่ขับ
วินวินไปวินวิน วิน มาแล้ว มาแล้ว มามาวินวินมา วินวินมา วินวินมาแล้ววินวินมาแล้ว
มามามี่นี่มามามี่เลย มามามี่เลย
เก่ง เก่ง
มามามี่แล้วมาหามามี่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มามามา มา ยะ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  ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เยอะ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 
หันมานี่หันมานี่มานี่นี่มา
เยอะเยอะเธอเธอ เธอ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  ไปไปไปหาโมโม นี่ไปหาโมโม อ้าวเหนื่อยแล้วเหรอ ลูกไม่เหนื่อย
แม่
แต่แม่เหนื่อย ไอ้ก็ว่าเหนื่อยยัง ฮะ โอ้ยนะ เฮ้ยเอาไม้ไปตีแม่แล้วนะ
ใครดื้อตีคนนั้นเลยหมามี่ไม่ได้ดื้อนะ
ป๊าป๊าไม่ดื้อนะ
เอาป๊าป๊าดื้อลูก
ไอ้คือว่าแล้วแหละดื้อ เฮ้ย อ๋อไอ้คือว่าจะเก็บฟืน ไอ้คือว่าจะเก็บฟืน
ฟืนอะไรดู
เก็บฟืนไงเก็บฟืนไปไปก่อไฟ
ซ้อมฟืน
สวยนะดูดิ ท้องฟ้าสวยมากเลยครับวันนี้พี่ เอฟ ซี ว้าว เยอะแอนนั่นเนาะ แอนเดอร์พมันเนาะเอ้ยแอนเดอร์ซาโบเอ้ยถูกละ แอนเดอร์นะพมันเนาะ บรรยากาศดีๆนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรานะครับให้กำลังใจพวกเราใครที่ชอบคลิปเที่ยวป่าแคมปิ้งแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้ครับ ไปไหนกันต่อ เหนื่อย พักก่อนพักก่อน อ่าทางนี้ ทางไหนไม่เอาไม่ไม่จับมือป๊าป๊าแล้วเหรอ ไม่จับมือป๊า
ทำช้าไหมลูก
โห ไอ้คือวะดูโมโมทำอะไรอ่ะ
นี่มาม่า
โอ้โมโมทำอะไรเดี๋ยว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 
มามี่จะทำเสียง
เออไปว้าว
เสียงดังไหมลูก
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ไอ้เคยเล่นนะป่าเคยเล่นนะป่าสมัยป้าปาตอนเด็กๆป้าปาก็เล่นอย่างนี้แหละไหนทำนี่ใหม่ดิ เอาใหม่ไม่ได้ยินอ่ะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ถ้ามันดังมันจะดังกล้องเลย
โอ้ ชอบไหม
นี่มามี่ทำให้ดู
ทำให้ดูทำให้ดู
เอ้ย
เอ้ย
มามี่จะทำให้หนูดู
เฮ้ย แปะ โอ
ไหน้เอาใหม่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 
สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอด
ดูนะ
ที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้แล้วก็เอาไว้
อีกที่หนึ่ง ทำอย่างงี้ทำไมอ่า
<laughs> มันมีจะตบเอง
<laughs> ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะอ่ะแปะแปะเออโอ้เสียงดังฟังชัดมากเลย